สวัสดีครับ CHiiBii คุงมาเองนะครับ วันนี้ก็จะมา React อีกเช่นเคยครับ ช่วงนี้มีแต่ React เนาะ ก็คราวนี้จะมา React MV ใหม่ที่เพิ่งปล่อยมาเมื่อวานนะครับ เป็นของ บังทันโซนอนดังนะครับ เพลง Dynamite นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนว่า วงบังทันโซนอนดังเนี่ยไม่ได้ตามมาพักหนึ่งแล้วนะ เรียกว่า ตามแบบเป็นแฟนขาจรซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยตามตอนช่วงรอยต่อระหว่างเพลง Idol กับเพลง Boy With Love แต่ว่าหลังจากเพลง Boy With Love เนี่ยก็คือไม่ได้ตามต่อนะครับ แต่ว่าก็มีแบบ save list เอาไว้มาฟังเพลงบ้างนะครับ ทีนี้ พอดีพี่ที่รู้จักเนี่ย ตอนนี้ได้เป็นอาร์มี่เรียบร้อยแล้ว ก็เลย ได้ถือโอกาส มา ฟังเพลงของบังทันโซนอนดังมากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวคราวนี้ก็จะมาดู MV เพลง Dynamite กันเลยนะครับ เรียกว่าอดใจรอดูมาทำ React นี้เลยนะครับ ได้ข่าวว่าเพลงนี้เป็นแนวดิสโก้ด้วย ซึ่งโดยส่วนตัวเองผมชอบแนวดิสโก้อยู่แล้ว คาดหวังมาก มาดูกันเลย ตราบิ๊กฮิตอันคุ้นเคยนะครับ ท้องฟ้าสวย แบง
Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Shoes on,
คิดว่าเป็นช็อตที่เมนจองกุกต้องตายกันบางคนอะ
on like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of the brown.
จังหวะดี
Call me on my phone, nice tea and I get my ping pong.
อันนี้มันร้านแผ่นเสียงอะอ๋อ ร้านแผ่นเสียง อันนี้ร้านอะไรอะ ร้านขาย เบอร์เกอร์ป่ะ เบอร์เกอร์ and โดนัท มีความย้อนยุคเนาะ รถที่วิ่งหลังก็ย้อนยุค เพลงแบบดิสโก้แบบ อินเตอร์แบบตะวันตกมาก
Life is sweet as honey. Yeah, this bitch ching like money.
Disco overload, I'm in today, I'm good to go, I'm down, you know I glow. And let's go! 'Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Hey! Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa. Life is dynamite. Life is dynamite. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa.
เพลงแบบนี้ฟังได้ทั้งวันนะ ดีดีเพลงดี
Light it up like dynamite. Light it up like dynamite. 'Cause I'm in stars tonight. So watch me
ใช่ท้องฟ้าตอนฉากเปิดเปล่า
set the night alight. Shining through the city with a little fucking soul. So I'ma light it up like dynamite. This is
โอ้สวย
Set the night alight. Shining through the city with a little fucking soul. So I'ma light it up
ว้าวเฮ้ยซีนนี้สวย
Shining through the city with a little fucking soul. Light it up like dynamite.
อืมเพลงดีเพลงดี เป็นเพลงดิสโก้ที่มีความเป็นตะวันตกสูงมากอะและมีเหมือนเป็นดิสโก้แบบแนวอเมริกันด้วยอะ ไม่ได้ดูจาก MV ที่เป็นอเมริกานะแต่ดูแบบจังหวะเพลงดูจากเนื้ออะไรเงี้ย ให้กลิ่นอายแบบอเมริกันค่อนข้างสูงมาก คิดว่าน่าจะ mass ในตลาดอินเตอร์ไม่ยากเลย หรือตอนที่ปล่อยคลิปก็น่าจะ mass ไปแล้วนะครับ <laughs> นี่เป็นเพลงที่ดีมาก แล้วก็ คิดว่าฟังได้ทั้งวันไม่มีเบื่อ แล้วก็เป็นเพลงที่ตอนเศร้าๆ หรือตอนซึมๆ ฟังแล้วน่าจะแบบอารมณ์ดีขึ้น น่าจะแบบ heal up ตัวเองมากขึ้น แล้วก็ make my day มากนะครับ ดี ดีมาก ปรบมือให้ ครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็สำหรับเพลงนี้นะ wrap up โดยสรุปรวมก็คือ เป็นเพลงที่ชอบเพลงหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับบังทันโซนอนดันเนี่ย แล้วก็เป็นเพลงที่ฟังสบาย แล้วก็ สำหรับเราฟังได้ทั้งวันเลยนะครับ โดยรวมเราประทับใจกับเพลงนี้มากๆนะครับ แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นเป็นไงบ้างลองคอมเมนต์มาใต้คลิปเนอะเดี๋ยวจะไปตามอ่านเนาะ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดู React มาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย <laughs> คือจริงๆแล้วอ่ะในบังทันโซนอดันเนี่ย มีเมนอยู่2คนด้วยกัน ซึ่ง ไม่บอกหรอกว่าเป็นใคร